จีนสั่งฮ่องกงแบนคริปโต ฮ่องกงอาจถูกสั่งให้แบนคริปโตครับหากไม่ได้รับอนุมัติจากจีนแผ่นดินใหญ่นะครับนี่เป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากๆเลยนะฮะก็หลังจากที่ฮ่องกงนะฮะได้กลับเข้าสู่การปกครองโดยจีนนะฮะหลายๆอย่างก็ค่อนข้างจะเปลี่ยนไปเยอะเลยนะฮะตอนนี้ครับจีนมองว่า เว็บ ทรี นะเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการในการท้าทายความเป็นเจ้าโลกทางเทคโนโลยีแล้วก็เศรษฐกิจของสหรัฐครับโดยการยอมรับ cryptocurrency แล้วก็ เว็บ ทรี อย่างรวดเร็วของฮ่องกงครับเป็นสัญญาณของการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ครับ บางอย่างที่เกิดขึ้นในจีนแผ่นดินใหญ่นะฮะกระแสคริปโตปัจจุบันในฮ่องกงเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องภายในประเทศเท่านั้นนะครับแต่เกี่ยวกับประเทศจีนในวงกว้างเนื่องจากว่าประเทศจีนเนี่ยได้สั่งห้ามคริปโตแล้วก็การซื้อขายไว้อย่างยาวนานนะครับ มีการกล่าวในการประชุม Ethereum Community Conference ครับเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมครับว่าจีนเนี่ยเปิดตัวเอกสาร White Paper เว็บ ทรี ครับในเดือนพฤษภาคมครับซึ่งรัฐบาลระบุว่า เว็บ ทรี เป็นอนาคตของอินเทอร์เน็ตครับที่ไม่ควรประมาทซึ่งเป็นการประกาศก่อนไม่กี่วันฮะหลังจากที่ฮ่องกงประกาศแผนอย่างเป็นทางการนะฮะที่อนุญาตให้มีการลงทุนคริปโตรายย่อยนะครับแม้ว่าเอกสาร White Paper เว็บ ทรี ของจีนครับไม่ได้กล่าวถึงคริปโตครับแต่มันได้จำกัดความไว้ว่าจีนแผ่นดินใหญ่จะต้องออกงบประมาณเพื่อพัฒนา เว็บ ทรี ครับ ก็มีการอ้างว่า อ้างข่าวนะเกี่ยวกับการพัฒนาคริปโตนะฮะของฮ่องกงครับว่าเป็นที่แพร่หลายในประเทศจีนนะฮะรวมถึงในการในประกาศของสถานีโทรทัศน์แห่งชาตินะฮะ China Central Television ด้วยนะฮะ มีการกล่าวว่าชาวจีนทุกคนในประเทศจะต้องเห็นสิ่งนี้แล้วอย่างแน่นอนเรื่องนี้น่าสนใจเพราะไม่ได้เกี่ยว กับสิ่งที่เกิดขึ้นในฮ่องกงจริงๆเป็นข้อความที่มาจากเบื้องบนจริงๆและฮ่องกงจะไม่ทำอะไรหากไม่ได้รับอนุมัติจากจีน ในคำปราศัยนะฮะสำคัญนะฮะ ก็มีการแย้งว่า เว็บ ทรี เนี่ยเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพครับ ในการผลักดันกระบวนการกระบวนทัศน์นะฮะเทคโนโลยีใหม่นะครับออกห่างความเป็นเจ้าโลกเทคโนโลยีของสหรัฐอเมริกาแต่ว่า อาจมีความเสี่ยงด้านความปลอดภัยเกิดขึ้นครับจากการพึ่งพายักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีครับของประเทศต่างๆเช่น Google Apple แล้วก็ Facebook นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวาระสำคัญครับซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมนะครับญี่ปุ่นเกาหลีจีนทุกที่เหล่านี้จึงผลักดัน เว็บ ทรี ครั้งใหญ่ครับเพราะว่าพวกเขาเห็นว่าเป็นโอกาสที่จะแยกตัวออกจากเทคโนโลยีที่ครอบงำโดยสหรัฐครับอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ เว็บ ทรี ถูกผลักดันนั้นคือการพึ่งพาดอลลาร์น้อยลงครับแน่นอนว่าเงินดอลลาร์เนี่ยเป็นสกุลเงินสากลของโลกอย่างที่เราทราบนะครับอย่างไรก็ตามครับผู้บริหารที่เกี่ยวข้องกับรัฐหลายคนรวมถึง ซี อี โอ นะฮะของ ซี พี ไอ ซี Investment นะครับ Manager เชงกังซูนะฮะได้ย้ำเมื่อเร็วๆนี้ว่าจีนยังคงอยู่แล้วก็จะยังคงต่อต้านคริปโตในอนาคตใกล้นี้นะครับผมก็ ข่าวนี้ก็ นะคงเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองเต็มๆเหมือนกันนะฮะเพราะว่าจีนเนี่ยก็เราอย่างที่รู้ๆกันว่าเป็นประเทศที่ค่อนข้างจะ ไม่ใช่ประชาธิปไตย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีการปกครอง นะโดย พรรคที่มีอำนาจนะฮะ ก็เบ็ดเสร็จว่างั้นเถอะนะแล้วพอมาปกครองฮ่องกงปุ๊บจะทำอะไรก็ทำโดยอิสระไม่ได้แล้วก็ คิดจะสร้างเงินดิจิทัลของตัวเองนะฮะเพื่อที่ต้องการที่จะผลักดันนะฮะผลักผลักเอาอเมริกาเนี่ยออกไปแล้วก็อยากจะขึ้นมาแซงหน้าเป็นใหญ่แทนอเมริกานั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการต่อสู้กันในในเชิงของ การเมืองการปกครองด้วยนะครับผมก็ต้องดูกันต่อไปฮะว่าฮ่องกงจะทำยังไงนะฮะจะโดนสั่งให้แบนจริงหรือเปล่านะตามนโยบายของจีนนะครับแต่ฮ่องกงเนี่ยเอาจริงเขาเขาอยู่กับอังกฤษมานานเนาะเขาก็ไม่ได้จะสนใจขนาดนั้นแต่ว่ามันก็คงทำอะไรได้ยากนะครับ ก็จับตาดูกันต่อไปนะครับว่าจีนจะมาในทิศทางไหนนั่นเองนะครับแต่ว่าแต่จีนเลยฮะวันนี้บ้านเราเองก็ <laughs> ไม่รู้จะออกหัวออกก้อยยังไงเหมือนกันนะฮะก็ค่อนข้างแย่นะฮะตอนนี้ยังไงก็เอาใจช่วยครับฝ่ายที่เป็นประชาธิปไตยก็อย่าเพิ่งยอมแพ้นะฮะสู้กันต่อไปนะครับบนพื้นฐาน บนความถูกต้องที่เป็น สิทธิอันเป็นเสรีภาพของประชาชนนะฮะยังไงเราก็ต้องอย่ายอมแพ้กันง่ายๆนะหวังว่าข่าวนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณนะครับผมยังไงก็ช่วย support ช่วงนี้ด้วยนะฮะเติมเงินมาที่ True Money Wallet นะครับ วันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ